CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ Cinema Cafe โดยป้าหมูกับแม่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสวัสดีค่ะป้าหมู
<laughs> สวัสดีจ้า
อ่าพบกัน
เราวอร์มวอร์มเสียงกันนานมากเลยอ่า
นะวอร์ม อ่า กว่าจะได้มาเริ่มรายการนะก่อนหน้านี้นี่
อ่า สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎานะ
ใช
เป็น่เดือนที่เราได้หยุดนับรวมสิริรวมทั้งหมด สิบห้า วันจ้า เดือนแห่งชาติจ้า บันเทิง บันเทิงล้วน
อันนี้ไม่ได้อันนี้พูดจากใจใช่ไหม
ๆ เอาจากใจสิ อ่า ทำไมล่ะ
ในฐานะที่เราเป็นข้าราชการ
บันเทิงล้วนๆ
มัน ดิฉันยังคิดว่าเอ๊ะจะสอนหนังสือยังไงนี่นะ
สิบห้าวัน สิบห้าวันคือนับเขานับรวมเสาร์อาทิตย์แล้วนะ
กลับมาอีกทีลูกศิษย์ดิฉันอาจจะอ่ะท้องอ๋อหยุดนาน
อ่า เอออาจารย์ท้องกันแล้วกันอ่า
อ่าสาธุ สิบห้าวันโอ้
เออ เออ
เยอะมาก
เพลินนะ บันเทิง บันเทิงดีดีมันโอเค โอเค ชอบ ชอบ ชอบ
ๆอาจจะได้มีเวลาไปดูหนัง
โอ
เออ
้ นี่ขอเมาส์หน่อยแบบเมื่อสักสองสามสองสัปดาห์ที่แล้วสิ ก็ได้ไปที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็เจองานเป็นเขาเรียกเป็นเป็นเป็น
อ่าเป็น ดูป้าตื่นเต้น
pop culture แล้วก็
อ่า
เราตังหงิดตังหงิดเข้าลานจอดรถเห็นเด็กใส่วิกผมทองทองแปลกๆแต่งตัวแปลกๆ
อ่า
งงๆ พอเข้าไปเท่านั้นเริ่มทยอยเห็นทีละคนสองคน พอขึ้นไปชั้นห้าที่สามอ่าเฮาส์นะ โอ้โห เด็กเต็มไปหมดเต็มไปด้วยแบบชุดคอสเพลย์อะที่ออกมาจาก
อืม อืม
ตัวการ์ตูน
อืม
กลายเป็นว่าแก๊งนั้นนะปกติ ดิฉันนะผิดปกติ ดิฉันใส่ชุดธรรมดา <laughs> เออ
กลายเป็นมนุษย์ป้าไปซะงั้น
เป็นมนุษย์ป้าเราเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนกลายเป็นชนกลุ่มน้อยเลย แต่เรารู้สึกว่าเมืองมันตื่นขึ้นมาทันทีอ่ะ
อ่า จริงๆก็ดีเหมือนกันนะถ้าเราถ้าเรามีวันมาทำงานแล้วให้เขาให้เราแต่งชุดคอสเพลย์มาทำงาน
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ มีเคย
ป้าจะแต่งเป็นอะไรคะ
โอ้โหนี่เป็นอะไรโดเรมอนดีไหมเนี่ย อย่าเลยคิดไม่ออกถามเปี้ยงเปี้ยงขนาดนี้
ดิฉันเป็นอะไรดีนะเดี๋ยวนึกก่อน
นึกไม่ออกเหมือนกันไม่แต่เขาบอกมีอาจารย์ที่คณะที่มหาวิทยาลัยเกษตรน่ะใส่คอสเพลย์มาสอนนะ
เนี่ย เออ นะ
เออ
ก็โอ
เขาสอนประวัติศาสตร์
เอาดี
บังเอิญบังเอิญเจอเจอศิษย์เก่าแล้วเขาเล่าให้ฟังหนูเรียนกับอาจารย์ท่านเนี้ยขอโทษทีว่าจำชื่อไม่ได้ลองใส่คอสเพลย์มาสอน
อืม เออดีมาก อืม
เออมันดีเหมือนกันนะ
นะ สร้างแรงบันดาลใจในการเรียน
มัน เออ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 ดีเนาะ
จริงๆก็ทำให้อาจารย์กระชุ่มกระชวยหัวใจด้วยล่ะ
เออ มันคลึกครื้น มันเป็นความคลึกครื้น เมืองตื่น เมืองตื่นแล้วเออเออ
เมืองตื่นเมืองตื่นแล้วนะอ่ะ
เออ
วันนี้นะก็จะมาชวนคุณผู้ฟังดูดูหนังดูภาพยนตร์ใน Netflix เหมือนเดิมนะแต่วันนี้เนี่ยเพิ่มเติมก็คือว่า
เออเออ
<laughs> เป็นหนังที่อยู่ใน top สิบ นี่แหละตอนที่ดิฉันดู แต่เดี๋ยวนี้ดิฉัน
อ่า
up level นะด้วยกันไม่ได้
เออ
ไม่ได้ดูหนังใน top สิบ ทุกเรื่อง
เออ
เดี๋ยว
ควร
ว่าเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะหาว่าแบบอะไรคิดอะไรไม่ออกก็ดู top สิบ top สิบ นะ
เออ
ก็กดดู top สิบนี่แหละนะก็รู้แหละว่าไอ้การที่มันเป็น
ปั๊บ อืม
top สิบ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการโปรโมท
อ่าใช่
แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือว่ามีการทำการบ้านนิดนึงก็คือลองไป search ดูซิว่าไอ้ที่อยู่ top สิบ เนี่ย
มันคือ
มันดีจริงหรือเปล่านะมันได้กี่ดาวบ้างมีรีวิวนั้นโน้นนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วที่อยู่ใน
เออเออเออ เออเออ
top สิบ สัปดาห์ที่ดิฉันดูเนี่ยมันมีอยู่ สองสาม เรื่องนะลองรีวิวอ่านรีวิวดูแล้วปรากฏว่าเออยังไม่เข้าตา
เออ อืม
ก็แต่ว่ามาเจอเรื่องนี้นะที่ชื่อว่า Hustle เนี่ย
เออ
นะที่แบบว่าคนรีวิวดีได้คะแนนได้แบบ
อ๋อ เหรอ
ได้หลายดาวดิฉันก็เอ๊ะยังไงนะแต่ว่าตอนที่ดูเนี่ยมันไปอยู่ท้ายๆแล้วมันไปอยู่ลำดับที่เก้าสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า อืม
ก็ลองกดดูนะจริงๆแล้วเนี่ย แค่ดารานำก็คือคุณ
อืม
Adam Sandler เนี่ยก็น่าจะพอเป็น magnet ได้เดี๋ยวนี้
คุณดาราเดี๋ยวมาเจอดาราดิฉันแบบอื้อหือ
นำไปไหนชื่อใคร
ไม่บอกเดี๋ยวบอกทีหลังห่วยเออ
อ่าเดี๋ยวรอรอทีหลังอ่าแหม
ความลับ
นะซึ่งซึ่งอ่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะชื่อว่า
<laughs>
Hustle ภาษาไทย
แปลว่าอะไร
แปลออกมาแปลว่าคนจะดังอย่าฉุด
เออแหมมันตั้งชื่อยังไงของมันว่าตะแหม่งตะแหม่ง
ฉุดนี่ให้นึกถึงอารมณ์แบบฉุดผู้หญิงเนาะไม่ใช่คืออย่าอย่าอย่าฉุดรั้งความดังของของคน
เออ ฉุดลั้ง อืม
นะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์ของปีนี้แหละนะคะปี สองพันยี่สิบสอง
อืม
ผู้กำกับคือคุณเจเจอร์มายาซาก้านะก็เป็นภาพยนตร์แนวดราม่า
อืม อ๋อเหรอ
เป็นดราม่าแบบเป็นสปอร์ตคือเป็นกีฬา
อ๋อ
เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันจะมีในใบปิดเนี่ยก็จะมีภาพคุณ Adam Sandler นั่งอยู่แล้วก็จะมีแบบนักกีฬาบาสเกตบอลมีลูกบาสเกตบอลวางอยู่ที่เท้า
อ๋อ อ๋อ
นะซึ่งก็เป็นเรื่องราวของ อ่า อดีตนักบาสเกตบอลอาชีพที่ชื่อว่า Stanley Sugerman Sugerman
เออ
ซึ่งก็รับบทโดยคุณ Adam Sandler นะในเนี้ยนะในหนังเนี่ยก็คือว่าคุณสแตนลีย์เนี่ยเขาอ่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพนักงาน
เออ อืม
ให้กับทีมกีฬาที่ชื่อว่า Philadelphia
อืม
เซเว่นตี้ซิกเออร์ เป็นทีมบาสเกตบอลที่อยู่ในรัฐฟิลาเดลเฟีย
อืม อืมอืม
นะก็คือทำงานเป็นพนักงานประจำ
อืม
ตำแหน่งของคุณ Adam Sandler เนี่ยก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น scout
คือ
ที่แปลว่าเป็นแมวมอง
อ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปตามหา
เออ
นักกีฬาหน้าใหม่ให้กับทีม
เออ เออ เออ
ให้อารมณ์ให้นึกถึงอะไรนะพวกแมวมอง
เอสุภชัยอ่า
เอออันนี้แหละนะดิฉันก็เออก็น่าสนใจนะว่าว่าขนาดทีมเขาดังขนาดนี้เขายังต้องมีสเกลซึ่งจริงๆแล้วไอ้ไอ้พวก
อ่า ก็ต้องหาดาวรุ่งใหม่ๆมาเด็
คือนักกีคือ เอ็น บี เอ เนี่ยไอ้วงการกีฬาบาสเกตบอลเนี่ย
อ่า
ในความรู้สึกมันมีความรู้สึกว่ามีแต่คนอยากจะเข้า
เออเออเออ
ป้าเนี่ยว่าทุกคนก็อยากพยายามจะฉาย
อ่า
ฉายแววเนี่ยจริงๆก็ยื่นไปสมัครก็น่าจะได้ไม่ไม่ต้องไม่ไม่น่าจะต้องมี
เออ ไม่ อืม
มนุษย์หรือว่าไม่น่าจะต้องมีตำแหน่งงานที่จะต้องออกไปหา
ไม่แน่มันมีแบบว่าเหมือนช้างเผือกอ่ะต้องอยู่ในป่าลึกๆเออ่ใช่ป่ะ
แต่อันเนี้ย อ่ะ อ่ะใช ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็คือว่าคุณคุณสแตนลีย์เนี่ยคือต้องไปหมดทั่วทุก
ทั่วโลกมาเออ
ทวีปทั่วโลกไปหามาซึ่งในภาพยนตร์ช่วงแรกๆก็จะเป็นการเขาก็จะเล่าเรื่องของการไปตามหาซึ่งดูเหมือนจะสนุกแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สนุกนะป้าเพราะป้าต้องนึกนะในเรื่องเนี่ยคุณสแตนลีย์เขามีภรรยาน่ารัก
อืม อืม อืม
เป็นชาวผิวสีแล้วก็มีลูก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องห่างจากครอบครัวเพราะจะต้องบินไป
อืม อืม
ไปเอเชียไป
อืม
ทวีปยุโรป
อืม
ไปสเปนอเมริกาใต้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว
เหมาะกับคนโสดนะอาชีพนี้
แล้ว เออแล้วบางทีก็ต้องไปนอนในโรงแรมที่ตัวเองก็ไม่เคยไปมาก่อนไปรับประทานอาหารพื้นถิ่น
คงจะสนุก เออ แปลกๆเออ
ซึ่งแบบบางทีก็ขอโทษเถอะก็อาเจียนออกมาเพราะว่าทานไม่ได้
เออเออ
หรือว่าจะต้องไป กินแมคโดนัลด์ทุกประเทศเพราะว่า
มันกินนะ
น่าจะเป็นอาหารอาหารอย่างเดียวที่กินได้
ที่ มาตรฐาน เออ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้สนุกนะแล้วก็เรื่องราวก็คือว่า บางทีไปเจอคนที่คิดว่าใช่แต่ถึงเวลาก็อายุเกิน
อื
หรือว่ามีพฤติกรรมที่อาจจะไม่ได้คือนักกีฬาสักคนหนึ่งเนี่ยมันควรจะต้องมีความเพียบพร้อมในหลายๆเรื่อง
ม เออ
ใช่ป่ะต้องทั้งเก่งด้วยมารยาทดีมีวินัยยิ่งถ้าได้หน้าตาดีด้วยก็
อ่า เออเออ โอ้โหเลิศเลยเออ
เจ๋ง ซึ่งในตอนตอนกลางๆเรื่องเนี่ยเขาก็จะไปเจอกับ คุณโบครูซที่ประเทศสเปน
อืม อืม
ก็เหมือนกับไปเจอที่กำลังกำลังเล่นอยู่เป็นบาสเกตบอล street อะ
อืม อ่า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 
ที่แบบอยู่ตามถนนท้องถนนอะไรเงี้ยก็จะเป็นรูปชายรูปร่างสูงใหญ่
เออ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  อ่า
สองเมตรกว่าแล้วก็หน้าตาก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่ก็ก็ก็หน้าตาน่ารักแล้วก็ก็ตามไปนะจนกระทั่งถึงรู้ว่าอ๋อมีลูกสาวแล้วหนึ่งคนนั้นนนนี่ก็ไปจีบมาขอให้มานะก็เอาเอาเงินเข้าล่อนั่นแหละ
อ่า อ่า เออ อ๋อ อ่า เออ
เนี่ย เอ็น บี เอ เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก
โอ้ อืมอืม
ป้าเนี่ยหรอใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์
อืม อืมโอ้โหหนักเลยนะ
เดี๋ยวเราดู ของอเมริกาที่เขาทำมาแบบโอ้โหสมัยก่อนเราดูนี่เราชอบมากนะเราชอบดูไมเคิลจอร์แดนมาก
เออ อ่า เหรอเหรอ อ๋อเหรอ
แปลกมากนะเราก็ยังงงว่าทำไมเราถึงดูบาสเกตบอลสมัยเราเป็น
วัยรุ่นมันมัน
เด็ก ใช่เด็กมัธยมด้วยไม่รู้ทำไม
มันคนเล่นก็ไม่ค่อยได้หล่ออะไรเท่าไหร่นะ
ไม่หล่อแต่เรางงมากมันเป็นกีฬาที่สนุก
ใช่ป่ะ มันมันเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
ตลกมาแล้วเราเป็นเป็นเด็กผู้หญิงด้วยแต่
เออ
คือตอนนั้นเราจำได้เลยไอ้ชิคาโกบูลที่เราดูแบบชอบมากนะอ่ะไม่เป็นไรกลับมาที่เรื่องนี้
เออ
คุณโบเนี่ยเขาก็บินกลับมาพร้อมกับคุณสแตนลีย์นะและแน่นอนเรื่องราวกระบวนการที่จะต้องปั้นคุณโบเนี่ยแหละก็คือสิ่งที่ในภาพยนตร์เขาเขาเล่ามานะหนังจริงๆก็สูตรสำเร็จเนาะมันก็ต้องผ่านเขาเรียกอะไรความยากลำบากในการที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าจากนักบาสเกตบอลข้างถนนขึ้นมาให้ได้รับการยอมรับเป็นนักกีฬาอาชีพจะต้องทำยังไงนะอันนี้ก็ไปดูได้สนุก
อืม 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 อืมอืม นะ
นะก็โอเคนับเป็น top สิบที่ที่โอเคเลยพระสุก็ดูด้วยพระสุเขาก็
มันมีประเด็นเรื่องภาษาไหม
ชอบเล่นบาส อ่ะไม่มีเพราะว่าเพราะว่าคนนี้เขาพูดได้
เออ อ๋อเออเออเออ
ในเรื่องเนี่ยเขาพูดได้ เนาะแต่ว่าจริงๆคุณโบครูซเนี่ย
เออ
ที่ที่เป็นตัวนักกีฬาในเรื่องนี้จริงๆแล้วรับบทโดยคุณฮวนโก้เฮอ เฮอร์นันโกเมสจริงๆเขาเป็นนักกีฬา
อ๋ออยู่แล้ว
บาสเกตบอลอาชีพอยู่แล้วอยู่เล่นให้ทีมอะไรสักทีมหนึ่งเนี่ยดิฉันจำไม่ได้แต่ว่า
อ๋อ โอ้โอ้เออเออ
คือมาเล่นในนี้ก็คือเล่นเป็น เล่นเป็นเขาเรียกอะไรนักกีฬาข้างถนน
อืม
ก็คือว่าเหมือนกับว่าป้าก็ต้องไป train นักบาสเกตบอลมืออาชีพให้มาเล่นหนังอ่ะเออนึกออกว่ามันก็จะมีความแบบ
เออเออเอ้ยมันดีค่ะมันมันเดีย
มันก็จะมีความบางฉากบางตอนก็จะดูแบบเออเขาไม่ใช่นักเขาไม่ใช่นัก นักแสดงเพราะเขาเป็นนักกีฬา
กีฬาทำอ่า เออเออ
ก็จะดูแล้วไม่ค่อยคือแต่มันก็มีความน่ารัก
เออเออ
บางฉากที่เขาแสดงอารมณ์เลยเขาก็ก็โอเคแล้วแต่แบบ
แสดงว่าในเรื่องจะต้องมีคนฉุดรั้งไม่ให้คุณคุณคุณหวนเนี่ยดังขึ้นมาใช่
อ่ะ แน่นอน สูตรสำเร็จเขาเขาเรียกว่าอะไรนะทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
อ๋อ โรยด้วยกลีบ ต้องมีอุปสรรคหน่อยแล้วสำเร็จอันนี้เป็น pattern ของหนังกีฬาเนาะเออ
แน่นอน แต่ ชัวร์ แฮปเอาแบบนี้พูดแบบหนัง feel good อะ
เออเอ้ยแต่แต่แต่เราว่าเราดูแล้วโอเคนะเราชอบหนัง
แค่นั้นเองก็ดูเออ ใช่
feel good นะดูแล้วมันก็มีความสุข
ถามพระ ถามพระสุคำหนึ่งว่าพระสุคิดว่าทำไมสแตนลีย์เนี่ยเขาจะต้องมาทุ่มเททำอะไรสักอย่างให้
อืม อืม
โบครูซเนี่ย
อืม
พัฒนาตัวเองขึ้นมา
อืม เงิน เงิน
อย่างเดียวเหรอ
เออ
เหมือนเรากำลังปั้นเด็ก
แหมพอพูดคำว่าเงินมันเต็มหัวไปหมดแล้วฉันคิดฉันคิดช้อยอื่นไม่ออก
สัก <laughs> อ่ะฝากคุณผู้ฟังไปคิดกันละกันเพราะว่า
เหรอ
อืมเพราะว่าสแตนลีย์เนี่ยเขาทำทุกอย่างเพื่อให้โบครูซ ผ่าน
ประสบความสำเร็จ
ใช่
อืม
นั่นคือสิ่งที่หนัง ไม่ได้ไม่ต้องพูดนะว่าอุปสรรคคืออะไรแต่หมายถึงว่า
มันมัน มันตอบตอบโจทย์มันต้องมีปมในใจมันอยากจะเป็นนักบาสแล้วมันเป็นไม่ได้มันเลยให้คนอื่นเป็นแทน
อะไรนะ หรือ แล้วในชีวิตจริงล่ะ
อ่า
หมายถึงว่าในชีวิตอย่างเราเราอย่างเงี้ยเราจะต้องทุ่มเทอะไรขนาด
เออเออ เออ
ไหนขนาดนั้นเลยไหมที่จะ
อืม
นึกออกมาปั้นคนคนหนึ่งขึ้นมา
อืม เออแต่หนังแนวนี้มีเยอะเหมือนกันนะเคยเจอที่แบบเขาไปหาเป็นทีมเบสบอลนะ
เออ อันนี้ เขาพูดว่าเหมือนเรื่องเจอเจอรี่แม็กไกวร์แต่เป็นบาสเกตบอลรู้สึกเจอรี่แม็กไกวร์จะเป็นเบสบอลหรือเปล่าหรือ
โอ้ เจอรี่มากกว่า เจอรี่มากกว่าน่าจะเบสบอล
เป็นเบส เบสบอลอเมริกันฟุตบอลหรืออะไรเนี่ยแหละ
เอออเมริกันฟุตบอลแต่มันมีเบสบอลอีกไปได้ทีมจากประเทศอินเดียซึ่งมาเล่นคริกเก็ต
อ่าก็จะคล้ายๆกัน เออเออคุ้นๆเหมือน
คุ้นเหมือนกันเอออันนั้นก็เหมือนคล้ายๆกัน
อ่า เอาล่ะ feel good ดูแล้วก็สนุกไม่ต้องดูไม่ต้องไม่ต้องเข้าใจกฎกติกาของบาสเกตบอลก็ดูได้เพราะว่ามันไม่ได้หนัก
ดูแลยิ้มเพล อืม เออ
ไม่ได้เน้นเรื่องที่เกมหนัก
เน้นความพยายาม
แต่ว่า อ่ะแล้วก็ชุด
อ่า
ชุดลงชุดลงอ่ะ
สบายใจแล้วดูรู้เรื่องแล้วแค่นี้
<laughs> สบายใจ
<laughs> คิดอะไรมากวะ
หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวไปดูของป้าค่ะ
<laughs> มามามา
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
เชิญค่ะป้า สัปดาห์นี้เรื่องอะไรนะ
<laughs> Awakenings การตื่นขึ้นมาการตื่นขึ้นมาหนังเก่าแล้วนะ
คุ้นๆอ่ะ มันเคยอยู่ที่ไหนเออ
แต่ว่าอันนี้มีใน Netflix เขาก็มันมันก็จะมีแบบรวบรวมพวกหนังเก่าหนังที่เคยได้รางวัลออสการ์หรือชิงออสการ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่เขาชื่อภาษาไทยตื่นเถิดเพื่อนถ้าใจยังมีฝันอ่ากำกับโดยคุณ Penny Marshall เป็นเป็นผู้หญิงอะนะแล้วก็คุณ Penny Marshall นี่เคยเคยเป็นดาราด้วยเป็นดาราด้วยแล้วก็ทำหนังดังๆเยอะเลยนะเรื่อง Big นี่รู้จักไหมเคยได้ยินไหมหนังเรื่อง Big นี่เก่าแล้วว่าเป็นเป็นเรื่องที่ทอมแฮงค์เล่นยุคแรกๆเรื่อง Big อ่ะ
คืออืม อืม อืม
อลีอ่ะเดี๋ยวนะอ่า หนังเรื่องนี้สิ Riding in Car with Boys เนี่ย
เออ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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณ Penny Marshall ก็กำกับ
เคยได้ยิน
อ่าแบบเจ๋งอ่ะ A League of Their Own อันนี
A League of Their Own นี่
้ เอ่อเกี่ยวกับเบสบอลทีมเบสบอลผู้หญิงมาดอนน่าเล่น
เออ ใช่ใช่ใช่
อืมเนี่ยก็ทำหนังแบบ เด็ดๆมากเลยแล้วหนังเรื่องนี้ Awakenings เนี่ย ได้ชิงออสการ์นะแต่ก็ก็ ก็ได้แค่ชิงแต่ได้ชิงเราก็ว่าเจ๋งแล้วล่ะนะ เมื่อกี้ที่ที่พลอยบอกว่าเออ มีดาราดังใช่ไหมอันนี้สิดังแบบว่ารุ่นเก่าเลยก็คือ
อืม
เอ่อ โรบินวิลเลียมส์
โอ้โห
ปะทะโรเบิร์ตเดนิโร
โอ้โห
เป็นไงล่ะรุ่นแต่ละชื่อแต่เนี่ยหนังเรื่องนี้คือมันเก่าแล้วไงเพราะนั้นเราจะเห็นคุณโรบินวิลเลียมส์กับเดนิโรซึ่งแบบ
แต่ละชื่อ
หล่ออ่ะคือยังยังยังอยู่ในวัยประมาณสี่สิบอ่ะประมาณสองคนเนี้ยคือกำลังกำลังดีกำลัง
อืม
firm เต็มที่
กำลังดี
<laughs> กำลังหล่อดีอ่า ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงด้วยมันมัน based on true story ซึ่งเป็นบันทึกของ Oliver Sacks ซึ่ง Oliver Sacks นี่เขาเป็นเป็นเหมือนเป็นนักประสาทวิทยานะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทแล้วก็มีการบันทึกในเชิงประวัติศาสตร์ด้วยคือบันทึกในเรื่องของกระบวนการรักษากระบวนการให้ยาเนี่ยนะทีนี้แต่ว่าพอมาทำเป็นหนังเนี่ยเขาก็ อ่ามีชื่อมีชื่อสมมุติขึ้นมาก็จะมีตัวละครก็คือ คุณโรบินวิลเลียมส์เนี่ยเล่นเป็นด็อกเตอร์มัลคอมมัลคอมเซเยอร์ซึ่งเป็น เป็นคุณหมอแต่เป็นคุณหมอที่เน้นหนักไปเรื่องของการทำวิจัยรักษาคนไข้โดยการสังเกตพฤติกรรมให้ยาอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันมันมีความเป็นนักวิจัยสูงกว่าความเป็นแพทย์ด้วยซ้ำไปอ่ะแล้วก็เข้ามาที่โรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทเนาะแล้วก็ได้มาเจอคุณเลโอนาร์ดโลสซึ่งแสดงโดยคุณโรเบิร์ตเดนิโรเนี่ยแหละทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงหนังเนี่ยเปิดฉากมาประมาณสัก
อืม
สองนาทีแรกนี่จะรู้เลยว่าเลโอนาร์ดเนี่ย เกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เด็กๆเลย จริงๆแล้วเดนิโรเขามีไฝที่แก้มเขาก็หาเด็กที่มันมีไฝที่แก้มมาก็แบบ
อืม
เป็นเด็กที่ฉลาดน่ารักแล้วก็ ตั้งใจเรียนได้เอหมดเลยเฮ้ยวันดีคืนดีไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็
อืม
เหมือนกำลัง <clears throat> กำลังจะจะแกะสลักไอ้ม้านั่งอ่ะเป็นชื่อเลโอนาร์ดเนี่ยแหละแต่ว่ามือมันไม่ทำงานแล้วสะกดจนครบแต่มือมันต้องแบบเหมือนพยุงแล้วก็เริ่มมีปัญหาแล้วที่มือ จนหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปเรียนเพราะกล้ามเนื้อมันก็ค่อยๆอ่อนแรงไปเริ่มมีอาการเอ่อทางระบบประสาทว่ามันจะมีอาการของพาร์กินสันก็คือกระตุกด้วยนะจนสุดท้ายเขาเรียกว่าเป็นคนไข้อาการคา catatonic
อืม
ซึ่งเป็นลักษณะของบางทีเขาใช้คำว่า sleeping sickness หรือ sleepy sickness ก็คือ มันจะมีภาวะที่แบบเหมือนนอนหลับอะ
อืม
เหมือนนอนหลับแต่ว่ามันก็ไม่ได้หลับซะทีเดียวคือร่างกายไม่ค่อยตอบสนองอะไรอะเออแล้วแล้วเขาอยู่
นอนเหมือนไม่นอนเงี้ยเหรอ
คือแบบมันก็หลับมันก็หลับแต่ว่ามันมันก็แล้วก็ตื่นมันก็จะมีช่วงตื่นมากินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการรับรู้กับกับโลกภายนอกมันไม่มีแล้วอะเออเพราะนั้นมันเหมือนภาวะแบบเหมือนจำศีลอะ
อ่ะ อ่า
จำศีลที่แบบตัดขาดจากโลกภายนอกอะ
อืม
อืม ซึ่งคุณเลโอนาร์ดเนี่ยอยู่ในภาวะเนี้ยเป็นเป็นสิบปีเลยสิบสิบปีก็คือตั้งแต่เด็กน้อยจนจนอายุประมาณสามสิบกว่า
อืม
เนาะซึ่งนอนอยู่อย่างนั้นนั่นแหละนะแล้วก็ไม่ใช่คุณเลโอนาร์ดคนเดียวก็จะมีกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้หลายคนเลยที่ที่อยู่ในภาวะอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้พอพอดร.มัลคอมเขามาเนี่ยเขาเขาเริ่มสังเกตแล้วเฮ้ย แต่จริงๆคนไข้กลุ่มเนี้ย มันจะมีภาวะที่แบบ ตื่นตัวบางอย่างเช่นถ้าเราโยนของไปเขา
อืม จะรับ
จะรับปั๊บทันทีเลย
มีเขาเรียกว่ามี reflect มี reflection อะไรอย่างงี้ reflect
ใช่ใช่หรือว่าถ้าเล่นไพ่อย่างเงี้ยถ้าใครทิ้งไพ่ปักลงไปทุกคนจะทิ้งปับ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 ตามไปอย่างเงี้ยเออมันมันมันก็แปลกๆไงแต่เขาก็เริ่มสังเกตอ๋อแสดงว่า
อืม
เขามีการตอบตอบรับด้วยเหมือนกันคือไม่ใช่ว่าตัดการรับรู้เสียทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็เลยเริ่มมีการทดลองเอ้ยขอโทษทดลองแล้วก็ค้นพบตัวยาชื่อ L โดปา
อืม
เพื่อเพื่อรักษาคนไข้ในกลุ่มอาการเนี้ยจริงๆตัวยานี้
อืม
ย้อนกลับไปก่อนนะหนังเรื่องนี้ผลิตในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบกี่ปีมาแล้วล่ะ
อืม โอ้โห
นานเก่าแล้วเนาะเก่าแล้วนะก็เดนิโรยังหนุ่มฟออยู่เลยอ่ะ
เออ เออตอนนี้ก็
อ่าตอนนี้ก็เป็นคุณปู่แล้ว
เป็นคุณโปแล้ว
<coughs> และหนังเรื่องนี้ไอ้นี้ในปีเก้าสิบเนี่ยก็ย้อนกลับไปในเรื่องนี้คือปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า
อืม อืม
ในเรื่องนี้เกิดในปีหนึ่งพัน เก้า ร้อยหกสิบเก้า ปีหกเก้าเนี่ยนะ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นยุคแบบยุคฮิปปี้อะยุคประมาณนั้นนะเนาะแล้วก็มีการทดลองยา
อืม
เวลาเขาจะบันทึกในกระบวนการทดลองเขายังถ่ายเป็นภาพยนตร์เลยเออถ่ายเป็นไม่ไม่ใช่วิดีโอด้วยนะ
อืม อืม
ถ่ายเป็นภาพยนตร์เพื่อจะจะศึกษากลุ่มอาการ
อืม
ทีนี้เอ่อดรเลโอนาร์ดเนี่ยก็ก็ทดลองยาแล้วก็ก็ต้องขออนุญาตคุณแม่
อืม อืม
คุณแม่ก็แบบมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนาะก็เลยอ่ะให้แล้วทุกคนในกลุ่มพอเลโอนาร์ด
อืม ก็ลองอืม
ผลออกมาในเชิงที่ดี
อืม
คือมีภาวะเขาเรียกว่าตื่นขึ้นมา
อ่ะนี่ไงตามชื่อหนัง
เริ่ม เชื่อ awakening เลยคือตื่นขึ้นมาเลยนะ พอตื่นขึ้นมาเอาคนไข้คนอื่นก็เลยทดลองยาด้วยก็ตื่น
อืม
คนไข้กลุ่มนี้ตื่นขึ้นมา ทีนี้ในขณะที่เขาตื่นขึ้นมาไฮไลท์ของเรื่องก็คือ เมื่อตื่นขึ้นมากลุ่มนี้เขามีปฏิกิริยาอย่างไรกับโลกในใน
จะทำอะไร เออ
หลังจากที่เขาหลับไป ยี่สิบ ปี
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะรู้สึกยังไง
เออ
เขาจะคิดยังไง เขาจะ
อืมอืม
มีอะไรอะไรอะไรเกิดขึ้นมา อันนี้คือเป็นประเด็นเป็นหัวใจหลักของเรื่องนี้ บวกกับคนที่ตื่นขึ้นมาต้องการอะไร มีความมองมองโลกยังไงเนี่ย กับส่งผลกระทบกับคนที่ ที่ปัจจุบันน่ะ ส่งผลกระทบกับคุณหมอว่า เฮ้ย เมื่อคนไข้ตื่นเราได้ตื่นแล้วหรือยัง
อืม
อนานนะ แต่เรื่องมันก็ <laughs> จริงๆ มันเป็นเรื่องของการตื่น ตื่นจากอะไร อันนี้มันอาจจะตื่นจากจากการเจ็บไข้แต่คุณหมอหรือคุณพยาบาลหรือว่าทีมงานในโรงพยาบาลตื่นจากอะไร
อืม อืม
เออ มัน มัน มันก็จะมีประเด็นที่ที่น่าสนใจแทรกแทรกเข้ามาในเชิงปรัชญานิดหน่อย ไม่ได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรหรอกนะ แต่มันทำให้ เราเห็นคุณค่าของชีวิตที่ที่ที่เรายังดำรงอยู่
อืม
จริงๆแล้วคุณเลโอนาร์ดเนี่ย คือคือช่วงที่เขาทดลองเขาจะมีการถ่ายหนังตลอดเวลา ไม่ว่าจะอาการยังไง เอ่อ เลโอนาร์ดก็จะใช้คำพูดว่า learn learn ก็คือว่าถ่ายไปเลย ถ่าย ถ่ายฉันเลย
อืม
ถ่ายเพื่อจะทำการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะนั้นเรื่องมันก็จะค่อนข้างจะ บีบหัวใจพอสมควร บวกกับพอเรารู้ว่าเป็นเรื่องจริงนี่ก็จะบีบเข้าไปอีก แต่ป้าจะไม่เล่าตอนจบนะ เพราะว่า ในขณะช่วงที่ตื่นเนี่ย หลังจากนั้นมันมีมีความซับซ้อนมากกว่านี้ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเลย เพราะนั้นก็อยากอยากให้ไปดูเองก็แล้วกัน จริงๆแล้วหนังของ Penny Marshall นี่อาจจะมีในกลุ่มของ Netflix ก็อาจจะจะหลายเรื่องแล้วก็หนังเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะ
อืม
อืม
ผู้ผู้เพนนีเพนนีนี่ชื่อผู้หญิงสิงั้นอ่ะ
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงเจ๋งนะกำกับหนังแต่ละเรื่องนะแบบเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ่าอืม แต่ว่าอันนี้หาดูดูได้ในเน็ต
อันนี้ Netflix
เหรอมีเหรอ
อันนี้ Netflix คีย์เข้าไปเลย แต่ว่าถ้าเราดูนะมันอาจจะแบบ
อ่า
มันเก่าไปนิดนึงคือวิธีการเล่าเรื่องบางครั้งอ่ะ
อืมอืม
มันดูแบบเฮ้ยกลุ่มตัวนี้มันดูแบบตัวโกงไปหน่อยหรือเปล่าเนาะอย่างพวกทีมทีมหมอทีมผู้บริหารอะไรเงี้ย
อ๋อ คือเห็นชัดว่าโกง
ดูพยายามจะร้ายอ่ะไม่ได้โกงอะดูจะร้ายๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทีมของพยาบาลอ่ะทีมแก๊งพยาบาลที่ดูแลคนป่วยก็จะดูเป็นเป็นเทพมากไปหน่อยดูเป็นเทพมากไปหน่อย
ดูเขาเรียกว่าอะไรดู
มันมันดูมันดูดีเกินจริงอ่ะ
ดูดีเกินจริงดูร้ายเกินจริง
ถูกมัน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 ไม่กลมมันไม่กลมมัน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 ไม่น่าจะขนาดนั้นแต่แต่ต้องต้องคิดเสมอว่าหนังในปี
มันไม่กลม อ่า
เก้าสิบ นะคือช่วงนั้นหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าดังมากจำจำได้เหมือนกันว่าเหมือนอยากจะดูอะแต่ว่าไม่ได้ดูเหมือนเหมือนดูไม่ทันอะตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่มั้งไงจำไม่ได้
อ่ะฝากไว้นะจริงๆทั้งสองเรื่องวันนี้ก็หาดูได้ใน
<laughs> เออ
Netflix ง่ายๆเลย
Netflix สบายหนังหนังเรื่องเนี้ยดูแล้วก็ได้ได้ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตของเราเลยนะ
อ่ะ อ่ะ
ดูเถิดชาวไทย <laughs> เออ
อ่ะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะดิฉันกับป้าหมูก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย